สวัสดีครับอวตาร
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ <chuckles>
ถามไปถึงก่อนชกเลยครับว่าจริงๆแล้วคู่ต่อสู้ในวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ถูกคาดการณ์หรือถูกประกบให้ชกแต่แรกนะครับ
ใช่ครับ จริงๆจะต้องเป็นมาพุททูบีเอฟครับ
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าผมซ้อมเพื่อไว้รองรับมาพุทโดยตรง
อ๋อ
แต่ก็มาเปลี่ยนเนื่องจากมาพุทตรวจร่างกายอะไรไม่ผ่านครับ
อือฮึแล้วพูดถึงเราเรารู้ตัวว่ามีการเปลี่ยนคู่ต่อสู้เนี่ยตอนไหนครับ
รู้ตัวเมื่อวานตอนชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วกลับมาที่พักโรงแรมครับ
อือฮึ
เขาก็แจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็รู้เขาบอกเป็นแอนต้า ผมก็ไปดูคลิปเลย
อืมก่อนที่เราจะเจอกับแอนต้าก็คือเราจะเจอกับ
มาพุท
ทู บี เอฟ
ครับ ทูบีเอฟครับ
แล้วนี้พูดถึงเนี่ยในความรู้สึกเราเนี่ย ทู บี เอฟ กับแอนต้าเนี่ยแตกต่างกันยังไงครับ
ผมว่าแอนต้าไวกว่า ทูบีเอฟ ครับ เพราะว่า ทูบีเอฟ ยังมีหมัดดักซ้าย แต่แอนต้าเขามีหมัดชุดหมัดรัวเยอะ
อืม
ผมดูคลิปเขาทั้งวันเมื่อวาน ก็
อืม
จะดีตรงที่หมัดชุด แต่ถ้า สองสอง ขึ้นยกสองเนี่ย เขาก็จะเริ่มถอยแรง แรงถอยลงนะ
อืม
ก็เขาจะเป็นประจำเรื่องหมดแรงยกสาม
อืมอันนั้นก็คือเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากจากคลิปนะฮะ
ใช่ครับ เพราะว่ารู้ว่าเปลี่ยนตัวผมก็ต้องรีบดูคลิป
นะ ครับ
เพราะผมชกกับใครผมต้องศึกษาคลิปก่อน ถ้าไม่ศึกษาคลิปมันจะเป็นบทเรียนที่ยากสำหรับผม
อืม อืมหลังจากหมดยกนะครับเข้าไปที่มุมมีการวางแผนอะไรเกี่ยวยกถัดไปบ้างครับ
ลูกพี่บอกว่าอย่าถอยสู้ให้เต็มที่ เพราะว่าผมซ้อมมันเหนื่อยจริงไฟนี้ ผมก็สู้ให้เหนื่อยกว่าที่ซ้อมครับ พอเราซ้อมมันมาเราหมด เราซ้อมให้หมดแรงบนเวทีครับ มาบนเวทีเราจะได้ใส่ให้เต็มที่ครับ
อืมอืม
ให้สมดั่งใจที่ลูกพี่ขู่กับเทรนเนอร์พ่ออนุรักษ์ครับ
อืมแล้วพอขึ้นมายกที่สองครับเราเริ่มมีความมั่นใจหรือแสงสว่างอะไรเกิดขึ้นบ้างครับในยกนี้
ก็ เริ่มเดินจับทางเริ่มครับ แต่เดินจับทางผมก็ยังโดนเหมือนเดิมครับ ผมก็พยายามจะหาจังหวะ
อืม
มีลูกจับขาพยายามต่อยพยายามจะมีศอกเสริมช่วย
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็ดีอยู่เรื่องศอกอยู่แล้ว
อืม
หมัดดีแต่ผมไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ผมก็เลยมาใช้จริงๆผมเตรียมมาสู้ได้แข้งนั่นแหละ มันเจองานเปลี่ยนด่วนก็เลยก็ต้องมีหมัดมีศอกเหมือนเดิม
อืม
มันทำให้เราเหนื่อยครับ แต่แต่มันก็เหนื่อยจริงๆครับ
สัญญาณที่เราเห็นว่าเราน่าจะชนะเนี่ยมันอยู่ในช่วงตอนไหนครับ
ช่วงยกสามครับ เพราะว่ายกสองผมว่าผมลุยแล้วก็พอได้คืนบ้าง แต่มันมันยังไม่ได้ดั่งใจ เพราะยกแรกเราโดน มันง่ายๆก็เหมือนว่าเราโดนนับนั่นแหละ เพราะเราเสียไปทั้งยกเลยครับ
อืม อืม
ยกสองเราได้คืนมา แต่มันยังไม่พอดี ยังไม่ดีพอ
กำลังจะบอกว่ายกหนึ่งยกสองถ้ามันแบบไปกลับกันแล้วอาจจะดูเป็นรองเขาด้วยซ้ำ
เป็นรองอยู่ถึงเราทำยกสองให้ไหนเพราะเราเราก็ยังเป็นรองเพราะยกแรกเราโดนเยอะเยอะเยอะเกินจริงๆครับ
ในมุมมอง รู้สึกว่าคู่ต่อสู้คลายฟันยาง บ่อย
จุดนี้ครับที่ผมรู้ว่าเขาเหนื่อยเพราะเขาคายฟันยาง เพราะว่าผมเรียนรู้จากจุดนี้มาเนื่องจากนักมวยเวลาหมดแรงชอบคายฟันยาง มันจะเป็นหลักพอเขาคายทีแรกก็ยังไม่เท่าไหร่พอทีที่สองผมเห็นแล้วว่า
อือฮึ
เขามีเลือดไหลตรงจมูกตรงอะไรผมก็เลยเริ่มจับจุดได้
อืมนี่ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่ที่ที่พอจะเห็น
สัญญาณ
เขาลางชนะ
สัญญาณนี้แหละครับมันจะเห็นรูชนะข้างหน้าแล้วครับ มันทำให้ผมฮึดขึ้นมาอีก แบบฮึดขึ้นมาเลยอ่ะเพราะผมรู้ว่าเขาคายฟันยางขนาดนี้เขาหมดแน่นอน และเราก็เดินไม่หยุดด้วยครับ
จังหวะที่เราได้นับนะครับได้จากลูกไหนครับ
พอหมัดแล้วก็สับศอกครับแล้วก็แทงตาม
โอคอมโบเลย
ใช่ครับ
สามดอกไม่ซ้ำกันเลย
ไม่ซ้ำแล้วผมก็ลุ้นอยู่ <laughs> มองอ่ะ
อือฮึอือฮึ
ภาวนาว่าอย่าให้ลุกนะถ้าลุกมายังไงผมก็ต้องโดนตีนเหมือนเดิมต้องเจ็บตัวเหมือนเดิม
อืม
พอดีกรรมการจับออกผมก็เลยโล่ง มัน มัน มันกดดันเนาะเพราะเปลี่ยนคู่ชกอ่ะเดิมทีมาพูดเราก็ว่าแข็งเพราะแอนต้า ผมมองว่าแข็งกว่าในเรื่องความไวด้วยมาพูดเขายังช้านะเขายังมีหมัดดักซ้ายดักอะไร ผมดูที่ไฟที่เขาต่อยกับลาฟี่หรือพวกอะไรอ่ะหลายๆคนอ่ะ
อืม
อย่างแอนต้าน่ะ นี่แหละเขาก็มีหมัด ผมดูคลิปเขาชกกับยอดภูผาลาฟี่ เห็นหมัดหมัดเขาดีอ่ะ ผมก็คิดว่าเออจะมาแบบป้องกันหมัดที่ไหนได้เราก็โดนแต่ยกแรกเลย
อืมคือในความรู้สึกเราเราจะมองว่าคู่ต่อสู้ที่เปลี่ยนมาเนี่ยมันแข็งกว่าเดิมแน่
แข็งกว่าเดิมครับเพราะเดิมทีผมรับรับในการซ้อมโดยเป็นมาพุทธอยู่แล้ว พอเปลี่ยนมาแอนต้าผมรู้เลยว่าคนนี้เคยต่อยกับน้องผมยอดภูผา
อืม
แล้วเขาอ่ะไวไวจริงครับยอดภูผายังโดนน็อก ก็ไฟแรกยังแพ้น็อกยอดภูผาพัดกันนับหลายนับ ไฟสองมาน็อกยอดภูผาหมัดเขาไว
อืม
ถ้าคนเนี้ยแอนต้าถ้าเขาไม่หมดแรงนะครับอนาคตเขาอะ ไกลแน่นอน
อืมคือในมุมมองเรามองว่าแอนต้านี่อาจจะยัดน้อยไปหน่อยแรงน้อยไปหน่อยฮะ
แรงน้อยแรงน้อยครับเขาอาจจะมาแทนก็ได้ครับแต่ถ้าเขามาเต็มร้อยอ่ะ
อืม
ผมอาจจะไม่รอดก็ได้อะ
อืม
ไม่ยกแรกก็ยกสองครับ ประมาณนั้น
แต่ก็สรุปแล้วเราก็ชนะในไฟล์นี้แถมยังได้โบนัสด้วย
ใช่ครับ
มีการวางแผนไงเกี่ยวกับโบนัสมั้งครับ
โบนัสล่ะครับ อืม ผมก็ไปค้าขายเหมือนเดิมอ่ะซื้อของทำกับข้าวทำของขายตลาดเหมือนเดิมผม ผมเป็นคนไม่ชอบเที่ยวด้วยแล้วไม่ชอบกินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ผมชอบเป็นพ่อค้าอยู่ในตลาด ชีวิตเรียบง่ายดีกว่าครับ โดยที่เราไม่ยุ่งยากกับใครเท่าไหร่
ขายอะไรที่ไหนตลาด
ผมขายมะนาวแล้วก็เต้าหู้ทอดปอเปี๊ยะทอดขายว่าของทอดครับ
ที่ไหน
เออที่ไหน
อยู่ที่ตลาดนัดฉัตรไพลินอ่าปทุมธานีลาดหลุมแก้วครับ
เออจริงเหรอ
แล้วก็พี่น้องที่ตลาดก็เชียร์ผมทั้งตลาดครับ
อ๋อโอเค
อืม
ก็
วันหลังมาขายร้านลูกกลางดิ
อ่าโอเคมะนาวกำลังแพงด้วย
ได้ครับ มะนาวกำลังแพงครับช่วง
เอาอย่างนั้น
อ่า
นี้ครับ ผมติดชกมวยอยู่ลูกค้าทักมาเยอะ
โอเค
ไม่ว่างครับขอโทษที
โอเค
แต่หลังจากไฟนี้ครับหลังจากไฟนี้ก็คือเราก็ได้โบนัสด้วยแผนการต่อไป สำหรับเราคืออะไรครับ
แผนการต่อไปแล้ว ผมก็ จะตั้งใจให้มากขึ้นครับ แต่อยู่ที่ว่าจะเจอใครก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ ผมก็ จะซ้อมรออยู่ตลอด แต่ไฟต์นี้ผม ผมชกไฟต์ที่แล้วผมก็ พักแค่อาทิตย์กว่า อายุเยอะแล้วพักนานไม่ได้ เราไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนเราอายุน้อยเราพักได้ เดี๋ยวนี้ มันมันเป็นตามอายุว่าถ้าเราจะทำอะไรจริง มันก็ไม่ได้ดั่งใจครับ
อืมขยันซ้อมนะ
เรา ใช่ครับ เรามาเราต้องกลับมาขยันซ้อม
โอเค
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนยี่สิบกว่า เราซ้อมไม่ซ้อมเราก็ ต่อยได้ เดี๋ยวนี้เราขึ้นสามสิบแล้ว เราต้องรู้อายุตัวเองด้วยครับ
โอเคอ่ะมีอะไรไหม
อ่า
อ่ะสุดท้าย
อีกคำถามอีกอีกอีกคำถามนะครับเอ่อ